คืนที่ 3 เมื่อกี้แกทำอะไรลงไป แกเผาตาฉันเจ็บมากเลย มันก็แสบเหลือเกิน
แกรู้บ้างไหมว่าฉันเนี่ยรู้สึกมันมีแสบตาเหลือเกินนะ เอาเถอะ ฉันก็ตามผู้ปกครองอย่างเช่นเฟรดดี้ บอนนี่ ชิก้า แล้วก็ตามล่าพวกนาย แล้วก็เถอะนะ แล้วก็เจอให้พวกเราอย่างนี้ว่าจะพวกเขาคนอีกได้ด้วย นี่เจอสถานเจ็ดได้เลย แล้วก็เจอกันนี่ <laughs> ไปละ
โอเค ได้เวลาทำไก่ KFC ได้แล้ว คืนที่ 4 โอเค แกฟังดีๆนะไอ้พวกรูตูด แกทำตาฉันเจ็บมากเลย แกรู้บ้างไหม
แล้วแกมันรับผิดชอบมันด้วย ให้คุยกับสองวัน เชื่อด้วยความในงานการที่กูฉันต้องบอกว่า
ฟ็อกซี่ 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 ฉันจะต้องพยายาม ยาม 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 ยาม
เออ เอาที่มึงสบายใจดีมันนี่ นี่คือเพื่อนฉัน เขาตามล่าแกแล้วก็แกจะตายแน่นอน <laughs> ไปละ